ค่ะ มาดูนะคะ ช่องแม่บุญถินกกอกนะคะ ตอนนี้แม่บุญถินจะพามาดูวิธีการกรีดยางนะคะ แม่บุญถินก็เพิ่งจะเริ่มกรีดนะคะ นี่ค่ะ ก็ไม่ค่อยเป็นสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าตั้งแต่ 10 ปีที่แล้วนะคะ ที่ปลูกนี่ก็ประมาณ 5-7 ปี 7 ปีถึงจะได้ต้นเท่านี้ ก็จะเริ่มกรีดแล้วนะคะ สวนยางพาราสวนนี้นะคะ ประมาณ 500 ต้นค่ะ สวนก็ไม่กว้างสักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ค่อยดูแลนะคะ เพราะว่าทีแรกๆภาคอีสานของเรานี่ว่าน้ำยางไม่ดีไม่เกรดเอนะคะ ก็เลยสู้ยางใต้เขาไม่ได้ก็เลยไม่ปลูกกันนะคะ แต่พอเขาปลูก น้ำยางก็ดีนะคะ ไม่แพ้ชาวใต้นะคะ เพราะว่าน้ำยางก็ดี ว่าน้ำยางไม่ออกก็ออกนะคะ นี่ค่ะ ประมาณ 3 มีดนะคะ แต่เรากรีดตอนแรกๆมันก็ไม่ค่อยมีค่ะ ค่ะ แต่ตอนนี้เริ่มแล้วนะคะ เริ่มแล้วค่ะ เริ่มออกแล้ว เพราะว่าฝนก็ยังไม่ได้ตกหนักนะคะ แค่ 2 วันเอง พฤษภานี้ฝนมาแค่ 2 วันนะคะ นี่ค่ะ ยางก้นถ้วยตอนนี้นะคะ กิโลกรัมละประมาณ 29 บาทค่ะ ถือว่าราคาดีมากเลยนะคะ ปีที่แล้วยังไม่ถึงเลยค่ะ นี่ค่ะ ต้นมันใหญ่หน่อยมันก็ นี่ น้ำยางก็จะออก แต่ต้นเล็กๆไม่ค่อยมีนะคะ ก็จะกรีดรวมๆกันนะคะ เพราะว่าจะกรีดแต่ต้นใหญ่มันคงจะไม่ได้ เพราะว่าสวนยางสวนนี้มันมีแค่ 500 ต้นค่ะ ก็เลยกรีดรวมๆกันไปนะครับ ค่ะ นี่นะคะ 3 มีดค่ะ 3 มีดเพิ่งได้แค่นี้เอง แต่ว่าน้ำยางนี่ดีมากเลยนะคะ แต่ก่อนนะคะ ชาวบ้านของเรานี่ไม่ค่อยนิยมปลูกยาง แต่ว่าตอนนี้ทุกหลังคาเรือนนะคะ เริ่มปลูกยางกันแล้วค่ะ เพราะว่าได้ผลผลิตดีนะคะ ได้ผลผลิตดีค่ะ เพราะว่าเราทำงานแต่ตอนหัวค่ำก็มานอน ตื่นเช้ามาก็ไปหยอดน้ำกรด แต่ตอนฝนตกนี่ก็ต้องไปกรีดไปหยอดนะคะ เพราะว่ากลัวฝนตกนะคะ ตอนนี้ก็เลยนอนกลางวันค่ะ นอนกลางวัน เพราะว่ากลางคืนเราก็ไปทำงานนะคะ ตอนฝนตกนี่ลำบากนะคะ ชาวสวนยางพารา เพราะว่าอะไร เพราะว่ากลัวนะคะ กลัวฝนตก ฝนตกก็จะไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าฝนใส่แล้วก็มันก็จะไม่เป็นน้ำยางนะคะ ค่ะ รอบๆ สวนยางนะคะ แม่บุญถิ่นก็ไม่ได้ไปอะไรเลยนะคะ เพราะว่าจะออกไปที่บ้านลุงก็ไม่มีคน ก็เลยมารอดูการกรีดยางนะคะ เพราะว่ากรีดแล้วค่ะ เมื่อคืนกรีดแล้ว กรีดแล้วก็ต้นเล็กๆ ต้นเล็กๆ แบบนี้นะคะ ก็เลย 2 คืนพักหนึ่งนะคะ สองพักหนึ่ง เพราะว่าน้ำยางมันไม่ค่อยออกเท่าไหร่ค่ะ ก็เลยต้องวันเว้นวันนะคะ วันเว้นวัน แต่ของเขาที่ใหญ่ๆ เขาก็สองพักหนึ่ง ก็คือ 2 คืนพัก 1 คืนนะคะ ต้นแค่เท่านี้ค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยดูแลนะคะ ตอนที่แรกๆ นะคะ ก็ปลูกมันแซมอะไรแซม เสริมไปมันก็เลยต้นน้อยต้นเล็กค่ะ ก็เลย ตอนที่เขาว่าได้ผลผลิตได้น้ำยางดีก็เลยมาทำ เอาปุ๋ยมาใส่ มันก็เลยยังไม่ดีสักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็พอได้อยู่ได้กินนะคะ แต่ต้น คนที่เขาได้สวนยางมากๆ นะคะ เป็นพันสองพัน เขาก็ไม่ค่อยลำบากแล้วค่ะ แต่ตอนนี้แม่บุญถิ่นยังไม่ได้นะคะ ได้แค่นิดๆ หน่อยๆ เองค่ะ แค่นี้นะคะ เพราะว่าต้นยางก็มันก็ไม่ได้ใหญ่สักเท่าไหร่ เพราะว่าชาวบ้านเขาพากันกรีดก็เลยกรีดลองดูนะคะ ก็พอได้ค่าขนม ค่าลูกไปโรงเรียนนะคะ ค่ะ แต่เขาว่า 5 ปี 6 ปีเขาไม่กรีดหรอก เพราะว่ามันเล็กอยู่ ก็เลย แม่บุญถิ่นก็เลยกรีดนะคะ เพราะว่าอยากจะขายกับเขาบ้างว่าขายยางแล้วมันเป็นอย่างไร ก็พอได้อยู่ได้กินนะคะ งั้นคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ โปรดติดตามคลิปแม่บุญถิ่นต่อไปเลยนะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ